องค์นี้ เอ่อเผื่อบางคนยังไม่รู้จักนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนรัตนตรัย สร้างหนึ่งร้อยแปดองค์นะครับ สร้างหนึ่งร้อยแปดองค์ สร้างปีสี่แปดนะครับ ก่อนบรมครูหนึ่งปีนะครับ นี่เป็นเนื้อกายศาสตร์ ล้วนๆนะครับ เนื้อกายศาสตร์ ทุกองค์นะครับ ต้องเป็นเนื้อกายศาสตร์หมดครับอ่าแล้วก็ด้านหน้าจะโรยผงตะไบ พระกิ่งชินบัญชรนะครับ แล้วก็องค์นี้จะหนักๆน้ำมันพระเจ้าตากนะครับ จะปุดๆเลย ที่องค์พระนี้ปุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาซูมดูกันนะครับนะ มาดูรายละเอียดกัน อันนี้ก่อน อ่าด้านหลัง อันนี้จะเป็น แผ่นเงินที่ เอ่อแผ่นเงินต่อโค้ดแล้วก็ตอกหมายเลขนะครับ แล้วก็จะมีตัวจานใช่ไหมครับ ตัวอักขระจาน ทุกองค์แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน เพราะว่า จะเป็นอิอิติเอ่อเป็นจะเป็นคาถาอิติปิโสนะครับ เอ่อองค์แรกจะเป็นอิ องค์ที่สองจะเป็นติปิโสไล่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 กันมาครับ ไล่ไล่กันมา จะรวมกันหนึ่งร้อยแปดองค์นะครับหนึ่งร้อยแปดองค์ อ่าแต่ละอันจะจะจานไม่เหมือนกันนะครับอ่า และมวลสารจะมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับอลองมาดู ด้านข้าง ด้านหน้า ในกายศาสตร์ โอ้ เนี่ยเห็นปุดๆไหมครับ เนี่ยน้ำมันปุดคือว่าน้ำมันพวกนี้จะแห้งหมดแล้วนะครับพระพระนี่อายุยี่สิบปีแล้วนะครับ อ่า ยี่สิบเอ่อสิบเก้าปียี่สิบปีหน้านะอ่า เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูซูมกันดูชัดๆนะครับ อ่านี่ นะครับนี่ นี่ในกายศาสตร์ อันนี้ยังไม่หดไม่หดนะครับ ไม่หดตัวเหมือนบรมครู บางองค์นะครับ อันนี้เป็นกายศาสตร์ แล้วก็ผงตะไบนะครับผงตะไบแบบ โรยกันแบบ ดกๆเลยครับ เนี่ยผงตะไบนี่เป็นก้อนๆเลยผงตะไบพระกิ่งชินบัญชรปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เพราะว่ารุ่นนั้นอ่ะใช้ ผงตะไบ ปีหนึ่งเจ็ด ล้วนๆครับ เนื้อฉ่ำๆเลยครับแต่ว่าที่เห็นฉ่ำๆนี่คือแห้งครับ แห้งแล้ว เนื้อแห้งหมดแล้วนะ หาดูยากนะครับ ขุนแผนรัตนตรัยนี่หายากนะครับ หายากมวลสารนี่จะ เยอะครับหลายอย่างมารวมกัน มีทั้งหลวงพ่อพรหมด้วย มีหลวงพ่อพรหมด้วยแล้วก็มี ขุนแผนสากหัก ผสมอยู่ด้วยนะครับ เท่าที่จำได้นะครับแล้วก็มีงา งา งาแบบว่าผงตะไบงาครับผสมไปด้วย เดี๋ยวต้องไปดูในเดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวจะลงให้ด้วยนะครับอ่า ว่ามีผสมอะไรมั่งนะครับเยอะครับแบบว่าองค์เดียวทั่วไทยได้เลยครับ ขุนแผนรัตนตรัยแบบนี้ครับ ยังเห็นเนื้อเห็น เนื้อหามวลสาร ให้เห็นแบบชัดๆนะฮะ บางองค์เนี่ยน้ำมัน ผงตะไบเยอะมืดไปเลยทั้งองค์ฮะ มาดูด้านข้างนะ นี่ นี่เป็นน้ำมันนะครับปุดๆออกมาเลยครับ หายากครับ บางบางปีนี่ผมไม่เจอสักองค์เลยนะ อันนี้ผมเก็บที่ผมมีอยู่เนี่ยผมเก็บมาเป็นสิบปีนะเป็นสิบสิบปีนะครับ เก็บมา ที่เห็นผมมีประมาณสามสี่องค์นะ เก็บ เก็บมาเรื่อยๆเจอก็เช่าครับ หายาก ปีนี้ยังไม่เจอสักองค์นะครับ ไม่เจอนานๆเจอสักองค์ สิบกว่าปีผมผมหาได้สี่องค์อะ ผมได้มาสี่องค์ นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลขตอกหมายเลข ตอกโค้ด แล้วก็นี่ครับจะเป็นจานมือจานอักขระ จานเอ่อนะครับที่ผมบอกว่าอิติปิโสไล่มาครับจานทีละตัวนะครับอิ ติ ปิโสนะครับตัวนี้อ่านว่าอะไรผมก็ไม่รู้ครับ จะจานแค่จานแค่ แผ่นละตัวครับ เนี่ยแล้วก็ไล่เรียงตัวเลขมาครับ คุณผู้ชมครับ คือว่าองค์เดียวน่ะอยู่เลยครับ มีน้ำมันพระเจ้าตากแบบเข้มข้นเลยครับอาจารย์เขาให้ทำ โอเคครับ